ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์อ่ะทักทายเป็นภาษาอังกฤษว่าไงคะ Good morning student อ่ะตอบดังๆอ่ะ Good morning อะไรนะคะ
Good morning, teacher.
Teacher สิคะครูนะคะนี่เอาไหม Good morning teacher
Good morning, teacher.
อ่ะถามต่อว่ายังไง How are
How are you?
อ่าคุณครูตอบว่า I'm fine thank you and you
And you?
I'm อะไร
I'm fine.
อ่า thank you ด้วย thank you อาหารหน้ามาค่ะเบลอ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผลไม้อ่ะเด็กๆพูดตามครูสิคะผลไม้ ผลไม้
ผลไม้
ค่ะผลไม้ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนเรื่อง แสนสบายกินดีอยู่ดีนะคะ หลังจากเรียนผลไม้เสร็จแล้วครูจะให้เด็กๆทำแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชจากผลไม้นะคะหันหน้ามาค่ะ แตงกวาอ่าหันหน้ามาค่ะอ่าเด็กๆออกเสียงตามครูมนค่ะ ผลไม้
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 fruit
Fruit.
fruit
Fruit.
fruit
Fruit.
fruit เบล fruit อ่าเด็กๆ วันนี้ครูมีคำคล้องจองนะคะคุณครูพูดจบแล้วเด็กๆค่อยพูดตามนะคะอ่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่ะพูดตามลูก
แอปเปิ้ล
พูดพร้อมกันหน่อยค่ะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลกล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
มะละกอ
มะละกอ
ส้มกล้วย
ส้มกล้วย
ส้มกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วย
ส้มกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วย
อ่าจูนหันหน้ามาค่ะค่ะเมื่อกี้เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรนะคะผลอะไร
กับผลไม้
ผลไม้นะคะอ่ะเด็กๆเคยทานผลไม้ไหมคะ
ค่ะ
ไหนใครเคยทานผลไม้ยกมือขึ้น Show your hand please ยกมือขึ้นอ่าวางลงค่ะเอามือลงอ่าน้องโฟนชอบทานอะไรคะตอบดังๆชอบทานองุ่นอ่าน้องทีซองชอบทานอะไร
ชอบทาน
ชอบทานอะไร
ชอบทาน
ดังๆค่ะ
ชอบทาน
อะไรนะคะ
ชอบทานด้วยค่ะ
ชอบทานกล้วยอ่าน้องเนยค่ะ
เนี่ย
แอปเปิลนะคะน้องคิวล่ะลูกน้องคิวชอบทานอะไรคะกล้วยอ่าน้องพีทลูกพีทนั่งดีๆครับพีทชอบทานอะไร
องุ่น
องุ่นนะคะอ่าน้องแตงกวาล่ะคะชอบทานอะไรคะหนูชอบผลไม้อะไรลูกหนูนั่งดีๆค่ะอ่าน้องหนูชอบทานอะไรคะ
ชอบทานส้ม
อ่าชอบทานส้มนะคะผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่าวันนี้ครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะมาให้เด็กๆดูนะคะออกเสียงผลไม้นะคะ เป็นตัวอย่างชนิดผลไม้นะคะผลไม้มีมากมายเลย อย่าเพิ่งพูดค่ะ อ่า คุณครูพูดภาษาไทยก่อนนะคะอ่ะแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อ่ะพูดตามแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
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 กล้วย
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 มะพร้าว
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 ทุเรียน ทุเรียน
ทุเรียน
ส้ม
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 มะม่วง
มะม่วง
อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะอ่ะแอปอะไรลูกหนึ่งสองสามอ่ะแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
กล้วย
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 มะอะไรคะมะพร้าวมะพร้าว ทุเรียน
ทุเรียน
ส้ม
ส้ม
มะม่วง
มะม่วง
อ่าต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์ เกี่ยวกับผลไม้ในภาษาอังกฤษนะคะอ่า A
เอ
Apple
แอปเปิ้ล
ออกเสียงดังๆนะคะ Apple
แอปเปิ้ล
Apple
แอปเปิ้ล
Apple คิม น้องคิม Apple
แอปเปิ้ล
อ่าต่อไป Banana
Banana
Banana Coconut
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 Durian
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 อ่า Orange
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 น้องพีทหันมาค่ะ Mango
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 อ่าต่อไปครูจะให้อ่านทีละคนนะนี่ เดี๋ยวทบทวนก่อนนะคะเด็กๆอ่ะ Apple
แอปเปิ้ล
พูดเองอ่ะแอปอะไร
แอปเปิ้ล
อ่าออกภาษาอังกฤษนะคะอ่ะบาอะไร
Banana
เก่งมากค่ะอ่ะ C โคอะไร
Coconut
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 อ่าดูอะไร
Durian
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 อ๋อ
Orange
อ่าอะไร
Orange
Orange อ่าแมงอะไร
Mango
Mango นะคะ ต่อไปครูมนจะถามนะ อ่า น้องทีซอง อ่านว่ายังไงคะภาษาอังกฤษ
แอปเปิ้ล
Apple
แอปเปิ้ล
Apple
แอปเปิ้ล
อ่ะน้องมด
แอปเปิ้ล
Apple อ่ะเฟิร์น
แอปเปิ้ล
เยี่ยมมากค่ะอ่ะต่อไปน้องแตงกวาบาอะไร
Banana
โอเคค่ะ banana อาจูนบาอะไร ภาษาอังกฤษค่ะ บาอะไร banana อ่ะน้องคิว banana คิมเข้ามา อ่า น้องเบล โคอะไรนี่
Coconut.
Coconut อ่า
Coconut.
น้องที่ซอง โคอะไรลูก
Coconut.
Coconut
Coconut.
Coconut
Coconut.
ดูอะไร
Durian.
Durian นะคะ อ่าออะไร
Orange.
Orange อิงน้อย โอ้ย Orange
Orange.
Mango
Mango.
อ่า เก่งมากค่ะ เอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งลูก อ่า Apple
Apple.
Apple
Apple.
แปลว่าอะไรคะ แอปอะไร แอปเปิลนะ พูดภาษาไทย แอปเปิล
Apple.
Banana
Banana.
Banana
Banana.
กล้วยเรียน
Durian.
Orange
Orange.
Orange หญิงน้อย
Orange.
ออกเสียงสิ ออะไร
Orange.
Orange ส้ม
Oh.
อะ Mango
Mango.
มาไออะไรคะมาอะไรคะ
มะม่วง
มะม่วงค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ Clap your hand โอเค จบแล้วค่ะ สวัสดี